โดนของครับท่านผู้ชม โดนครับ อยู่ใกล้เกาไผ่เลยนะครับไม่อยู่ โดนครับท่านผู้ชม โดนครับท่านผู้ชมครับโดนครับของครับ ดูครับ โดนครับโดนครับท่านผู้ชม ไดโนเสาร์เพชรครับ กำลังจะย้ายหมายครับโดนครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Fishing Mini กับ channel ตกลูกปลาเล็กๆของผมนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาตกปลากดที่บ่อทรายนะครับ หมายใต้แก่งหินเพลิง เช่นเคยนะครับ มีน้าๆท่านไหน ถามนะครับว่าอยู่ตรงไหน ตรงนี้มันอยู่ใต้ อยู่บนปากร่วมมันแห่นะครับ ก็ นาๆท่านไหนที่ดู EP ก่อนๆจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็วันนี้ หลังจากที่น้ำท่วมบ้านนะครับ 4-5 วันน้ำลดก็ ออกมาดูน้ำนะครับ ก็โอเคครับ ก็พอที่จะตกได้ แต่ก็ยังเยอะอยู่นะครับ ต้องลงอีกกว่านี้สัก เกือบเมตรนะครับ จะ พอดีมากนะครับ มาดูอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ วันนี้ก็เป็นคัน6ฟุต เวท10 20 ก็ได้นะครับ แต่ผมใช้10 30 นะครับวันนี้แล้วก็มี10 25นะครับ ใช้ ก็สายในรอกก็จะเป็น สายของ Balance นะครับ30 ปอนด์สายหน้าเป็นของ Balance นะครับ28 ปอนด์นะครับ รอกเบอร์ 3,000 ตะกั่วก็ใช้เป็น40 กรัมนะครับ50 กรัมก็ได้ครับ ถ้าน้ำยังแรงอยู่นะครับ ยังไงก็มาลุ้นกันว่า จะ ได้ตัวใหญ่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันไหมนะครับ ขั้นแรกก็จะเกี่ยวเป็นม้าหมักไว้นะครับ คันหนึ่งก็จะเป็น เหยื่อนุ่นนะครับ โดนครับท่านผู้ชม โอ้ โดนเลยนะ โอ้โห มีไซส์ด้วยครับโอ้โห นี่ครับ กดเหลือง เกือบโลเลยครับ โอ้ วิ่งปูดเลยนะครับ ครับ กดเหลืองนะครับดูไซส์ครับ เกือบโลเลยนะครับ กลืนไปเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ งามๆเลยนะครับ ปรากฏถ้ามันเจอเหยื่ออันไหนก่อนมันก็กินอันนั้นนะครับ ขอให้มันเจอเหยื่อก่อนนะครับ แต่ข้อดีของม้ามก็คือ ปลาเล็กปลาน้อยตอดแล้วมัน ไม่ไปไหนนะครับมันจะอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ เราไม่ต้องไปเกี่ยวเหยื่อบ่อย ถ้าเป็นนุ่นปลาเล็กเยอะๆหมดนะครับ บ้านผมหนาวแล้วนะครับหนาวได้2 วันแล้วบ้านท่านผู้ชมหนาวบ้างหรือเปล่า ตัวที่สองนะครับ สังขวาสยักษ์ เอานะครับคนแก่ชอบ ต้องขออภัยเรื่องลมด้วยนะครับเพราะว่า ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายมันอาจจะตัดเสียงลมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ น้ำเพิ่งลงมาผมไม่รู้ว่าปลามันยังอิ่มเหยื่ออยู่หรือเปล่านะครับ ปลามันเลยยัง กินเหยื่อไม่ค่อยจัดนะครับ โหลนะครับ กินแรงนะครับปลากดน้ำไหล ครับ กดเหลืองนะครับ ใช้งามๆ ปลานี่อ้วนตัวแทบจะระเบิดเลยนะครับ เบานะครับ กดนะ ตัวเดียว วาดนะครับ วาดยักษ์ เป็นเป่งเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ อยู่ใกล้กอไผ่เลยนะครับไม่ โยนเข้ากอไผ่เลยนะครับ ครับ อยู่กับกอไผ่เลยนะครับ เดี๋ยวติดกดครับกดเหลืองนะครับ อ้วนตุ๊บ อ้วนจริงๆครับ แข็งด้วย นะครับ กดเหลืองนะครับ โยนยัดเข้าไปในกอไผ่เลยนะครับ ดูจากลักษณะปลาแล้วปลามัน อ้วนมากนะครับ อิ่มมากคือแบบ อิ่มจนแบบไม่รู้จะอิ่มแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นคนก็ น่าจะเป็น100 โลแล้วตัว ช่วงหน้าน้ำท่วมมาตะกี้นี่ อาหารคงเยอะนะครับ ก็เลย ผมว่ามีส่วนนะครับ อาหารมันยังไม่ค่อยหิวเหยื่อนะครับปลา โอ้โห ติดแล้วนะครับต่อ ได้แล้วครับของใหญ่ ของใหญ่ก็ไผ่ล้วนๆ ก็วิธีการดึงนะครับ เหมือนทุกทีนะครับ อย่าใช้มือดึงนะครับท่านผู้ชม ขาดนะครับมือผมจะบอกให้ ผ้านะครับพัน แน่นๆนะครับ ล้วงออกมาครับ โอ้ ไม่ขาดด้วยครับ ขาดนะครับ นี่นะครับข้อดีของการใช้ สายหน้าเล็กกว่าสายหลังนะครับ มันจะขาดไปเฉพาะชุดนี้นะครับ ก็เราก็ต่อใหม่นะครับ โดนของครับท่านผู้ชม ออกไหม ออกเถอะออกครับขอให้ออก ออกไปออกครับ ลงไปเอาเลยนะครับ โอ้โห โดนหางเรือครับ โอ้โห โดนครับท่านผู้ชมโอ้ โอ้ โอ้โดนของครับ เพิ่งลงครับ วิ่งไปเลยนะครับโอ้โห โอ้ โอ้ วิ่งกระจุยเลยนะครับ โอ้ กำลังปั้นเหยื่อนี้อยู่นะครับโอ้โห ใส่สองครับท่านผู้ชม มาครับยอมเถอะ ยอมนะครับ ยอมยัง ยอมแล้วนะครับ โอ้ โหพันเดียวขาด โอ้ เจอไดโนเสาร์ครับ โอ้โห ใส่สองมีเนี่ยครับตัวนี้ นี่ครับท่านผู้ชมโอ้ เสร็จโจครับ ตีทิ้งไว้นะครับไปวิ่งปูดเลยนะครับ นี่ครับ ใสครับท่านผู้ชม นี่ครับ น้ำยังเยอะอยู่ก็เอานะครับ โอ้ ครับ ไซส์ใหญ่นะครับ ครับ นี่ครับ เก็บนะครับหมานๆนะครับ ถ้าแดดร้อนๆนี่กลับเลยนะครับตัวเดียวแบบนี้ มาแล้วครับ ปลากดหน้าหนาวนะครับ สงสัยจะนอนอยู่แถวๆนี้นะครับโยนลงไปเอาเลย โดนอยู่นะครับ นี่ครับปิวนะครับ กดเหลืองครับ ตัวเล็กจะกินลำไรหน่อยๆนะโอ้โหผูกมาด้วยเลยนะครับ ผูกมาเลยนะครับกลัวหลุด <laughs> กลัวหลุดจัดนะครับผูกมาเลย แบบนี้ไม่มีหลุดแน่นอนครับ อันนี้ก็ขยับมา จะถึงปากร่วมบ้านแห่แล้วนะครับลงไปอีกหน่อยนึงจะเป็นปากร่วมบ้านแห่นะครับ ถ้านาๆท่านไหนอยากมานะครับเซิร์ชดูนะครับคลอง ก็ไล่ตามคลองมานะครับจากกระบินจะเป็น ปากร่วมบ้านแห่นะครับผมก็บอกไม่ถูกนะครับขึ้นไปข้างหลังนี่มันจะเป็น เส้นไป แก่งหินเพลิงนะครับเส้นนี้ขึ้นไปนะครับจะเป็นแก่งหินเพลิงอีกเส้นหนึ่งขึ้นไปจะเป็นไปศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ ถ้ารวมลงไปก็จะไปกระบินนะครับนานาท่านไหนอยากมา search ดูนะครับอีกสัก น้ำลงอีกสัก เมตรน่าจะสนุกนะครับ ต่อไปนี้ผมไปตกปลากดที่ไหนนะครับ ผมจะบอกหมายให้ละเอียดทุกหมายนะครับ ผมจะบอกทุกหมายเลยนะครับเดี๋ยว สมัยแต่ก่อนนี้ที่ผมไม่บอกนะครับเพราะว่าผมเกรงใจ พวกที่เข้าตกปลากันอยู่นะครับ ก็เลย มีนาบางคนอาจจะบอกว่าหวงหมายไอ้นี่หมายนะครับก็ผมเกรงใจคนที่เขา หาปลาอยู่นะครับ แต่ต่อไปนี้ผมจะบอกทุกหมายเลยนะครับผมไปตกตรงไหนผมจะบอกทุกหมายเลย ก็ คอยติดตาม ชมนะครับว่าผมจะมีหมายไหนให้บ้างนะครับ แต่หมายผมมีเยอะนะครับ มีทุกหมายนะครับผมจะบอกทุกหมายเลย นี่ครับ สภาพหมายนะครับ อันนี้เป็น ปากร่วมบ้านแห่นะครับแยกขวานี่จะขึ้นไปคลองศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ ซ้ายนี่จะขึ้นไปแก่งหินเพลิงนะครับ นะท่านไหนอยากมาลองก็ จัดไปนะครับ มาดูหมายนี้นะครับ น่ามีของนะครับแต่จะมีของหรือเปล่ามาดูกันนะครับ โอ้น้ำลึกด้วย น่ามีจริงๆนะครับถ้าเป็นกลางคืนนี่ผมว่าโดนนะครับของ ยังไงก็โดนแน่ๆ บ่าย 3 โมงกว่านะครับ ลงมาตก 2-3 หมายตรงนี้มันไม่กินนะครับ ก็เลยว่าจะกลับ ว่าได้ตัวใหญ่ๆมาแล้วนะครับ นี่ครับเป็นผลงานตัวใหญ่ของเรานะครับ นี่ครับ ถือว่าโอเคนะครับ เป็นปลากดเหลืองนะครับ หมายนี้เป็นหมายปากร่วมบ้านแห่นะครับใครอยากมาลองมา ลองดูนะครับ ก็ ท้ายนี้นะครับก็ต้อง ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะหาเวลามาตีกระสูบแม่น้ำให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมเห็นไล่กัดลูกปลาดีมากนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปที่ไหนยังไงคอยรับชมกันครับผม ผลงานปลารวมนะครับ นี่ครับ มี ไดโนเสาร์ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ รุ่นใหญ่ๆตัว 2-3 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวเล็กอีกนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับหมาย เช็คหมายใกล้บ้านนะครับยังไงก็ น้ำลดเดี๋ยวผมจะมาหาใหญ่ๆแบบนี้ให้ชมอีกนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ